ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ร้านกาแฟเรือนไม้เล็กๆ ริมน้ำแห่งนี้ค่ะ ที่นี่คือเรือนสติ มุมสงบที่ผู้คนแวะเวียนเข้ามาพักตั้งหลักใจ คลายความคิด แล้วกลับออกไปด้วยหัวใจที่เบาขึ้น ดิฉัน ป้าวารี เจ้าของร้านค่ะ วันนี้ขออนุญาตชงเครื่องดื่มแก้วพิเศษให้คุณเช่นเคย ไม่ใช่แค่กาแฟหรือชาอบอุ่นในถ้วย แต่เป็นถ้อยความคิดที่ค่อยๆ กลั่นผ่านประสบการณ์ชีวิต ผ่านไออุ่นของน้ำร้อน และความอ่อนโยนที่ป้าพอจะมีให้ เสียงที่คุณกำลังฟังอยู่นี้ คือรายการ ชงธรรมะกับป้าวารี สติวิถีสุขเกษียณ พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะได้นั่งคุยกันอย่างสบายใจ ในบรรยากาศที่ฟังดูเรียบง่าย แต่แอบซ่อนความหมายลึกๆ ไว้ในทุกแก้วที่ป้าชงนี้ และในวันนี้ เราจะมาชงเมนูเรื่องที่ว่าด้วย ศิลปะการเป็นปู่ย่าตายาย จะรักหลานอย่างไรไม่ให้ทำร้ายลูก และไม่ให้ความรักนั้นกลายเป็นการทำร้ายหลานเสียเอง วันนี้ ลมพัดเอื่อยๆ พาเอากลิ่นหอมอ่อนๆ ของดอกโมกข้างรั้ว ลอยเข้ามาแตะจมูก ผสมผสานกับกลิ่นกาแฟคั่วบดใหม่ๆ ในมือของป้า ช่างเป็นบรรยากาศที่เหมาะเหลือเกิน กับการวางภาระทางใจลง แล้วนั่งคุยกันเงียบๆ ที่โต๊ะไม้สักตัวยาวกลางร้านวันนี้ มีลูกค้าประจำคู่ขวัญ คือป้าวันและลุงวิโรจน์ สองสามีภรรยาวัยเกษียณ ผู้ที่เพิ่งจะได้เลื่อนขั้นเป็นคุณปู่และคุณย่าหมาดๆ หลังจากที่เฝ้ารอลูกชายหัวแก้วหัวแหวนแต่งงานมานาน จนกระทั่งมีเจ้าตัวเล็กวัยสองขวบกำลังน่ารักน่าชัง ใครๆก็บอกว่า การมีหลานคือยอดปรารถนาของคนวัยเราใช่ไหมคะ เหมือนต้นไม้ที่ผลัดใบมานาน จู่ๆก็แตกยอดอ่อนออกดอกออกผลให้ชุ่มชื่นหัวใจ แต่เชื่อไหมคะ บนใบหน้าของป้าวันวันนี้ กลับไม่ได้มีแต่รอยยิ้ม แววตาของแกดูสับสน และมีความน้อยเนื้อต่ำใจซ่อนอยู่ลึกๆ ลุงวิโรจน์เองก็นั่งกอดอกถอนหายใจทิ้งเป็นระยะ เหมือนมีคำพูดมากมายที่จุกอยู่ที่คอ แต่พูดออกมาไม่ได้ ป้าวารี ป้าวันเริ่มเปิดบทสนทนาด้วยเสียงที่สั่นเครือ สมัยเราเลี้ยงลูกมาสี่คน ไม่เห็นต้องมีตำราอะไรเยอะแยะ ลูกก็โตมาเป็นผู้เป็นคนได้ แต่ทำไมสมัยนี้จะป้อนข้าวหลานสักคำ จะอุ้มหลานสักหน่อย มันถึงกลายเป็นเรื่องผิดไปหมด คำตัดพ้อนี้สะท้อนความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในหลายครอบครัวเลยนะคะ ความรักของปู่ย่าตายายที่ถูกมองว่าเป็นความหวังดีที่ล้าสมัย ปะทะกับความรู้ใหม่ของพ่อแม่ยุคปัจจุบัน เกิดเป็นสงครามเย็นขนาดย่อมๆในบ้านที่ควรจะอบอุ่น วันนี้เราจะมาค่อยๆแกะปมความน้อยใจนี้ไปด้วยกันนะคะ
ลองจิบกาแฟอุ่นๆ แล้วฟังเรื่องราวต่ออีกนิดนะคะ ลุงวิโรจน์เล่าเสริมขึ้นมาว่า เมื่ออาทิตย์ก่อน แกแอบซื้อขนมตาลเจ้าอร่อยที่หลานชอบกินไปฝาก เห็นหลานวิ่งมาหา ร้องเรียกคุณปู่เสียงใส แกก็ดีใจ รีบแกะขนมป้อนเข้าปากหลาน แต่ทันใดนั้น ลูกสะใภ้ก็รีบวิ่งเข้ามาหน้าตาตื่น คุณพ่อคะ อย่าเพิ่งให้แกกินของหวานนะคะ เดี๋ยวแกติดหวานแล้วก็จะไม่ยอมกินข้าวเย็น เสียงของลูกสะใภ้อาจจะไม่ได้ตะคอก แต่มันก็ดังพอที่จะทำให้มือของลุงวิโรจน์ชะงัก ขนมตาลชิ้นนั้น ค้างเติ่งอยู่ในอากาศ พร้อมกับรอยยิ้มของลุงที่ค่อยๆเจือนลง ผมก็แค่รักหลาน ลุงวิโรจน์พึมพำกับป้า ขนมชิ้นเดียวมันจะเป็นอะไรนักหนา สมัยลูกๆผมเลี้ยงมา กินน้ำหวานกินขนม ก็เห็นแข็งแรงดี นี่คือจุดปะทะแรกที่สร้างรอยร้าวเล็กๆในใจ ความรู้ชุดเดิมของคนรุ่นก่อนคือ กินให้อิ่ม นอนให้หลับ คือการเลี้ยงที่ดี แต่ความรู้ชุดใหม่ของคนรุ่นนี้คือ โภชนาการที่เป๊ะ เวลาที่แน่นอน และการพัฒนาสมอง เมื่อความปรารถนาดีถูกมองเป็นการทำลายสุขภาพ ผู้ใหญ่อย่างเราก็อดที่จะรู้สึกไม่ได้ว่า เรากำลังกลายเป็นส่วนเกินหรือเปล่า ความน้อยใจว่าเขาไม่ไว้ใจเรา เขาไม่เชื่อมือเรา มันกัดกินใจจนความสุขในการไปหาหลานเริ่มลดน้อยถอยลง
ไม่ใช่แค่เรื่องกินนะคะ ที่ป้าวันกับลุงวิโรจน์ต้องเผชิญ แต่ยังมีกำแพงที่ชื่อว่า วิธีการเลี้ยงลูกเชิงบวก หรือทฤษฎีจิตวิทยาต่างๆ ที่คนรุ่นใหม่เขายึดถือกันอย่างเคร่งครัด ป้าวันเล่าว่า เวลาหลานร้องไห้ อยากได้ของเล่น ใจคนเป็นย่าก็อยากจะควักเงินซื้อให้ เพื่อให้หลานหยุดร้อง โอ้ โอ้ ไม่ร้องนะลูก เดี๋ยวย่าซื้อให้ แต่ลูกชายกลับห้ามทันควัน แม่ครับ อย่าตามใจ ปล่อยให้แกร้องไปก่อน เราต้องสอนให้แกรู้จักจัดการอารมณ์ ป้าหวันฟังแล้วก็งง จัดการอารมณ์อะไรกัน หลานเพิ่งสองขวบ ปล่อยให้ร้องจนหน้าดำหน้าแดง ใจดำจริงๆ ในสายตาของปู่ย่า การตอบสนองความต้องการของหลานคือการแสดงความรัก แต่ในสายตาของพ่อแม่ยุคใหม่ นั่นคือการสปอย หรือการทำให้เด็กเสียคน คำว่าสปอยนี่แหละค่ะ คือคำที่บาดใจผู้เฒ่าผู้ใหญ่ที่สุด เราไม่ได้จะทำให้หลานเสียนิสัย เราแค่ทนเห็นน้ำตาหลานไม่ได้ ความไม่เข้าใจในหลักการใหม่ๆ ทำให้เกิดช่องว่าง ช่องว่างที่ลูกหลานมองว่า ปู่ย่าคือตัวปัญหาที่ทำให้วินัยเสีย ส่วนปู่ย่าก็มองว่า พ่อแม่สมัยนี้ตึงเกินไป ไม่มีน้ำจิตน้ำใจ ผลพวงจากความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆสะสมกัน จนกลายเป็นความตึงเครียดที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ ลุงวิโรจน์เล่าว่า เดี๋ยวนี้เวลาไปกินข้าวบ้านลูก แกไม่กล้าจะตักอะไรให้หลานกิน ไม่กล้าจะพูดเล่นหยอกล้อ กลัวว่าจะไปผิดกฎผิดกติกาของเขาเข้าอีก บรรยากาศที่โต๊ะอาหารจึงเต็มไปด้วยความเงียบและความอึดอัด ต่างคนต่างกิน ต่างคนต่างระวังตัว ลูกสะใภ้เองก็ดูลำบากใจ ไม่กล้าสบตาพ่อแม่สามี เพราะเธอก็คงรู้ตัวว่าเธอเข้มงวด แต่เธอก็ยอมลดหย่อนไม่ได้ เพราะห่วงลูก ลูกชายคนกลางก็ต้องทำตัวเป็นคนกลางที่น่าสงสารที่สุด จะเข้าข้างเมียก็กลัวพ่อแม่น้อยใจ จะเข้าข้างพ่อแม่ก็กลัวเมียโกรธ บ้านที่เคยเป็นวิมานกลายเป็นสนามรบทางอารมณ์ที่มีหลานตัวน้อยๆ ยืนงงอยู่ตรงกลาง คุณผู้ฟังคะ หากปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป คนที่น่าสงสารที่สุดไม่ใช่ผู้ใหญ่หรอกค่ะ แต่เป็นเจ้าตัวเล็กที่จะเติบโตมาท่ามกลางความขัดแย้งของคนที่รักเขาที่สุดทั้งสองฝ่าย ป้าวารีวางแก้วกาแฟลง แล้วส่งยิ้มบางๆให้กำลังใจทั้งคู่ ก่อนจะชวนคิดในมุมของธรรมะสักนิดนะคะ สาเหตุของความทุกข์นี้จริงๆแล้วไม่ได้อยู่ที่ขนมตาลหรือของเล่นหรอกค่ะ แต่มันอยู่ที่อัตตา หรือความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของเรา เรายึดติดว่า ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อน ฉันเลี้ยงลูกมาสี่คน ความคิดนี้คือมานะทิฏฐิ หรือความถือตัวที่ทำให้เราปิดหูไม่ยอมรับฟังวิธีการใหม่ๆ และทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดเมื่อถูกลูกหลานขัดใจ ลองวางความเป็นผู้มีประสบการณ์ลงชั่วคราวได้ไหมคะ แล้วมองด้วยใจที่เป็นกลาง มองไปที่เจตนาของลูกชายและลูกสะใภ้ที่เขาห้าม ที่เขาเข้มงวด ไม่ใช่เพราะเขาอยากเอาชนะเรา แต่เพราะเขารักลูกของเขา เหมือนที่เราเคยรักเขานั่นแหละค่ะ เพียงแต่รูปแบบความรักมันเปลี่ยนไปตามยุคสมัย สมัยเราความรักคือการให้อิ่มท้อง สมัยนี้ความรักคือการสร้างภูมิคุ้มกัน ทั้งทางกายและทางใจ มาทำความเข้าใจคำว่า ตามใจจนเสียคนในทางธรรมกันบ้างนะคะ การให้ทุกอย่างที่เด็กต้องการเพื่อให้เขาหยุดร้องไห้ หรือเพื่อให้เขามีความสุขชั่วคราว ในทางพุทธศาสนา คือการส่งเสริมตัณหาหรือความอยากของเด็ก เมื่อเด็กเรียนรู้ว่าร้องไห้แล้วจะได้สิ่งที่ต้องการ เขาก็จะขาดขันติ หรือความอดทน ขาดความสามารถในการรอคอย และเมื่อโตขึ้น เขาจะกลายเป็นคนที่ทนต่อความผิดหวังไม่ได้ ความรักของปู่ย่าตายายเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดค่ะ คือเมตตาธรรม แต่เมตตาต้องมาคู่กับปัญญา ถ้ารักอย่างเดียวโดยขาดปัญญา เราอาจจะกำลังยื่นยาพิษเคลือบน้ำตาลให้หลานโดยไม่รู้ตัว การที่พ่อแม่เขาฝึกให้ลูกรู้จักรอ รู้จักผิดหวัง รู้จักกติกา นั่นคือการที่เขากำลังสร้างเกราะป้องกันภัยให้ลูกในวันที่เขาไม่อยู่ ถ้าเราเข้าใจจุดนี้ เราจะมองการกระทำของลูกสะใภ้ด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป จากที่มองว่าเรื่องมาก เราอาจจะมองเห็นว่า โอ้โห เขาอดทนสอนลูกได้ดีกว่าสมัยเราเสียอีก เมื่อใจเราเริ่มเย็นลงและเข้าใจเจตนาของเขาแล้ว ขั้นตอนต่อมาคือการสื่อสารค่ะ แทนที่จะเก็บความน้อยใจไว้หรือประชดประชัน ลองหันหน้ามาคุยกันแบบเปิดอก ในเวลาที่อารมณ์ดีๆ ลุงวิโรจน์อาจจะลองพูดกับลูกสะใภ้ตรงๆ ด้วยน้ำเสียงเมตตาว่า พ่อเข้าใจนะว่าหนูห่วงลูก พ่อเองก็อยากช่วยเลี้ยง แต่พ่อไม่รู้วิธีสมัยใหม่ หนูช่วยสอนพ่อหน่อยได้ไหม ว่าอะไรทำได้ อะไรทำไม่ได้ เชื่อไหมคะว่า แค่เปลี่ยนจากผู้รู้มาเป็นผู้ขอคำแนะนำ กำแพงทฤษฎีที่ลูกสะใภ้ตั้งไว้จะทลายลงทันที เธอจะรู้สึกว่าพ่อแม่สามีให้เกียรติเธอในฐานะแม่ของเด็ก และเธอจะเต็มใจอธิบายโดยไม่รู้สึกว่ากำลังถูกต่อต้าน เราอาจจะขอพื้นที่เล็กๆ ในการแสดงความรักแบบของเรา เช่น ถ้าขนมหวานกินไม่ได้ งั้นพ่อซื้อผลไม้ที่หลานชอบมาแทนได้ไหม หรือถ้าซื้อของเล่นพร่ำเพรื่อไม่ได้ งั้นย่าขอซื้อนิทานมาอ่านให้หลานฟังแทนได้ไหม นี่คือศิลปะการเจรจาที่วินวินกันทุกฝ่ายค่ะ ในวัยปู่ย่าตายาย เราต้องปรับบทบาทตัวเองใหม่ค่ะ เราไม่ใช่กัปตันเรืออีกต่อไปแล้ว พ่อและแม่ของเด็กคือกัปตันที่จะถือหางเสือกำหนดทิศทางชีวิตลูกของเขา ส่วนเราคือท่าเทียบเรือที่ปลอดภัย หรือกองหนุนที่แข็งแกร่ง หน้าที่ของเราไม่ใช่การไปแย่งพวงมาลัย แต่คือการคอยประคองในวันที่พายุเข้า ลองจินตนาการดูนะคะ ถ้าพ่อแม่ดุลูก แล้วปู่ย่ารีบเข้าไปโอ๋ แล้วบอกว่าพ่อแม่ใจร้าย เด็กจะเกิดความสับสน และเรียนรู้ที่จะใช้ผู้ใหญ่เป็นเครื่องมือต่อรอง แต่ถ้าพ่อแม่ดุ แล้วปู่ย่านั่งอยู่ใกล้ๆ คอยลูบหลังหลานเงียบๆ แล้วบอกว่า พ่อเขาดุเพราะเขารักนะลูก ไหนรอให้ใจเย็นๆ แล้วค่อยไปคุยกับพ่อนะ แบบนี้ต่างหากค่ะ คือร่มโพร่มไทรที่แท้จริง เราเป็นที่พักใจ แต่เราไม่ทำลายกฎของบ้าน หลังจากวันนั้นที่ป้าวันและลุงวิโรจน์ได้ลองกลับไปปรับเปลี่ยนท่าที วันนี้ทั้งคู่กลับมาเล่าให้ป้าฟังด้วยแววตาที่เป็นประกายอีกครั้ง ลุงวิโรจน์บอกว่า วันก่อนหลานร้องจะเอาไอศครีมก่อนข้าวเย็น ผมเกือบจะหยิบให้แล้ว แต่ผมนึกถึงหน้าลูกสะใภ้ ผมเลยวางลง และบอกหลานว่า ถ้าหนูกินข้าวหมดจาน ปู่จะพาไปกินไอศครีม เชื่อไหมป้าวารี หลานหยุดร้องแล้วรีบกินข้าวโฮกโฮก พอกินเสร็จ ลูกสะใภ้ยิ้มแก้มปริ ยกมือไหว้ขอบคุณผม บอกว่าขอบคุณคุณพ่อที่ช่วยสอนหลาน หัวใจคนเป็นปู่มันพองโตตรงนี้แหละค่ะ พองโตยิ่งกว่าตอนได้ตามใจหลานเสียอีก เพราะมันคือความภาคภูมิใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างวินัยให้หลาน และได้รับความเคารพจากลูกสะใภ้กลับคืนมา ป้าวันเองตอนนี้ก็สนุกกับการหานิทานมาอ่านให้หลานฟัง แทนการยื่นโทรศัพท์มือถือให้ บ้านกลับมามีเสียงหัวเราะ ความขัดแย้งหายไป เหลือแต่ความร่วมมือร่วมใจในการปั้นคนตัวเล็กๆคนหนึ่ง ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ การเลี้ยงหลาน คือศิลปะขั้นสูงของวัยเกษียณนะคะ มันคือการผสมผสานระหว่างความรักอันไร้เงื่อนไข กับการเคารพในบทบาทของกันและกัน มรดกที่ล้ำค่าที่สุดที่ปู่ย่าตายายจะมอบให้หลานได้ ไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่ของเล่นราคาแพง และไม่ใช่การตามใจ แต่คือแบบอย่างของการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แบบอย่างของการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ระหว่างคนต่างวัย เมื่อหลานเติบโตขึ้น เขาอาจจะจำไม่ได้หรอกค่ะว่า ปู่เคยแอบให้กินขนมกี่ชิ้น แต่เขาจะจำความรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และความสามัคคีปรองดองในบ้านได้แม่นยำ เขาจะซึมซับเอาความเมตตาของปู่ย่า และความมีระเบียบวินัยของพ่อแม่ ไปเป็นรากฐานชีวิตของเขา วันนี้ กาแฟในถ้วยหมดลงแล้ว แต่ความรักในใจของคุณปู่คุณยาย คงจะกำลังเบ่งบานอย่างถูกทิศถูกทาง ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเป็นกองหนุนที่ลูกหลานรักและเกรงใจ ไม่ใช่เกรงใจเพราะกลัว แต่เกรงใจเพราะเคารพในปัญญา สำหรับวันนี้ ป้าวารีต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไป ที่จะช่วยชงธรรมะให้กลมกล่อมในใจคุณ สวัสดีค่ะ